ที่นี่ ฟาร์มนางฟ้านะคะ ร้านนางฟ้าฟาร์มนะคะหลายคนอาจจะเคยรู้จักนะคะ ตรงนั้นคือแปลงแพงโกล่าที่เราปลูกครั้งแรก ที่มีดอกหญ้าแล้วก็หญ้าธรรมชาติปนนะคะจะมีดอกหญ้าแต่ว่าแพงโกล่าขึ้นเยอะนะคะ อันนี้คือตอนแรกนะคะเดี๋ยว ตัดหนึ่งรอบค่ะ ตัดหนึ่งรอบตัดสองรอบแล้วก็จะเห็นแพงโกล่า 100% นะคะ ส่วนมุมนู้นนะคะเดี๋ยวน้องฟ้าจะพาดูอาณาจักรตรงนี้ก่อนก็จะมีที่พักของลูกค้านะคะ ที่พักของลูกค้า ตรงนี้แปลงนรกจักรพรรดิ ไม่ค่อยสวยนะคะปีนี้ทำไม่สวย อันนี้ฟรีสไตล์นะคะ ผูกแค่ล็อกเดียว ล็อกเดียว ให้กินล็อกเดียว ตรงนี้จะเป็นแพงโกล่านะคะ 100% ค่ะ แพงโกล่า 100% นะคะยาวมาก พอดีทำพันธุ์นะคะแก่แล้วเนี่ยค่ะ อายุพันธุ์ พอดีทำพันธุ์นะคะนอนรอแล้วนะคะนอนรอเนี่ยค่ะ ตอนนี้มีประมาณ เนื้อที่2 ไร่กับ2 งานนะคะ หญ้าพอดีขายทั้งหมดเลยอะค่ะทั้งหมด แก่ได้อายุทั้งหมดเลยค่ะเนี่ยค่ะ ไม่อ่อนนะคะ ตันเน้นๆล้วนๆ 100% นะคะแพงโกล่า 100% ยาวถึงนู่นนะคะ ใครที่ถามว่าหญ้ามีไหมหมดหรือยังยังมีนะคะอยู่เต็มเต็มเน้นๆเลยค่ะเพราะว่า นางฟ้าเพิ่งเปิดขายอะค่ะเพราะว่าตอนแต่ก่อนนี้ขายแบบไม่ได้ตั้งใจขายแต่ตอนนี้ยาวมาก ตอนนี้เปิดขาย 100% นะคะ ลูกค้าที่มาซื้อบอกว่าติดตามมาจากเพจหรือใน เฟซกลุ่มปราสาทนะคะกลุ่มปราสาทกลุ่มสีขอรภูมิ มีแถมมีลดมีช่วยค่าน้ำมันนะคะ มาดูได้เลยค่ะมาศึกษาก่อนก็ได้นะคะแล้วค่อยกลับไปเตรียมแปลงแล้วค่อยปลูกค่ะ แพงโกล่า 100% อยู่ที่บ้านบางกอกน้อยตำบลคอโค อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะที่ฟาร์มนางฟ้า 0950529185 ค่ะ ตอนนี้หน้าแล้งขายอยู่กิโลละ10 บาทนะคะแต่ว่า ก็มีแถมเยอะอะค่ะ ถ้าจะสั่ง100 โลก็สั่ง80 กิโลแม่ค้าก็แถมให้เหมือนเดิมค่ะ เนี่ยค่ะ ยาวมากนะคะยาวถึงหัวเข่าแม่ค้าเลย สอบถามมาได้นะคะหญ้าแพงโกล่าพร้อมปลูกนะพร้อมกิน มีลดมีแถมมีแจกนะคะ เพราะว่าเยอะมากค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ